อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ ช่วยช่วยด้วยฉันหมุนฉันฉันหมุนปลดปล่อยฉันที เฮ้ยคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็มีอัปเดตใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะพามาดูรูปหลุด spoil นะครับผม เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ละก็มีหลายช่องทำออกมาละถึงเราจะมาช้าหน่อยแต่เราก็มานะ อัปเดตในวันเสาร์นี้ครับคุณผู้ชมเป็นอีเวนต์เซนนะเกี่ยวกับน้ำพุร้อนความสงบและความสบายก่อนอัปเดตนี้ก็เรียกว่ามีแต่สัตว์ที่แบบน่ากลัวอะไรต่างๆไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ยพอมาเป็นอัปเดตนี้ก็ไปทางสบายๆนอนแช่น้ำร้อนชิลๆเนาะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูรูปหลุด spoil ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นรูปแรกนะครับโอ้อันนี้ก็คือเป็นปลาปลาจากญี่ปุ่นใช่ปะ เป็นอัปเดตออนเซ็นเกี่ยวกับญี่ปุ่นเนาะ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงใหม่คนดูอะไรเนี่ยหมาเหรอชิบะว่ะชิบะว่ะ อะไรเนี่ยทานุกิก็มีคุณผู้ชมลิงเหรอ อันนี้ปลาดาวอ๋อไม่ใช่ปลาดาวครับอันนี้คือโมเดลยังไม่เสร็จเนาะเป็นเพราะว่าชื่อเขียนว่ากัปปะ น่าจะเป็นกัปปะเนาะนี้เป็นปลาดาว นี่คือไฮแล้วคุณผู้ชมโอ้จิ้งจอกเก้าหางปะ โอ้ my god อยากได้ว่ะความสามารถของน้องนะที่ผมเห็นมาคร่าวๆก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ คล้ายๆแรคคูนครับคุณผู้ชมแต่ว่าปกติแรคคูนจะก๊อปปี้ได้แค่หนึ่งผลแต่ตัวเนี้ยจะสามารถ duplicate ได้ถึงสองผลเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวรออัปเดตจริงๆเราค่อยมาดูความสามารถจริงๆของน้องแล้วกัน เรื่องต่อไปครับ อ่าไข่ใหม่แน่นอนครับโอ้สวยนะเนี่ยคุณผู้ชม สวยมากเลยครับโอ้ขาวดำดำทมิฬ อันนี้ก็จะเป็นเซน seed pack แต่ว่ายังไม่มี spoil รูป เอ่อ ยังไม่มี spoil เกี่ยวกับ ต้นไม้นะว่าจะเป็นยังไงยังไม่เห็นเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย save slot หรอ คืออะไรอ่ะคุณผู้ชม เอออันนี้ก็จะเป็น quest เหมือนเดิมเนาะเหมือนอีเวนต์ไดโนเสาร์เลยคล้ายๆกันทำเหมือนกัน อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมเป็นต้นมะม่วงเหรอต้นมะม่วงหนามเหรอเฮ้ย เอาว่ะ อันนี้อะไรน่ะเพชรชาดคืออะไรอ่ะ อืมนี่ไงสัตว์เลี้ยงแรสัตว์เลี้ยงที่สามารถซื้อได้นะตัวเนี้ยไม่ต้องเปิดหาก็ได้เออดีดีดีอันนี้ดี โอเคหมดละ แต่มันไม่ใช่ประเด็นหลักสำหรับคลิปในวันนี้ครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ผมเห็นหลายๆคนถกเถียงกันในกลุ่มอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเจ้า T-rex ดีกว่า Spino หรือว่า Spino ดีกว่ามันก๊อปได้สามผลมาทีเดียวมาใส่ต้นนี้ต้นนั้นทีเดียวเลยพี่ อ่าผมเห็นจนมันจะอัปเดตใหม่แล้วคุณผู้ชม ยังถกเถียงกันเรื่องสัตว์ยุคไดโนเสาร์อยู่เลยเดี๋ยววันนี้พี่จะมาอธิบายบอกแนวทางว่าเราควรเลือกใช้ตัวไหน ใช้สถานการณ์ไหนจะได้เข้าใจกันแล้วก็ย้ายไปยุคน้ำพุร้อนเลยจะได้ไม่ต้องมาตกอยู่ในยุคไดโนเสาร์อีก โอเคไหมคุณผู้ชมก่อนอื่นมาเปิดตัวนี้ก่อนไปเออสถานะกระตุ้ยความสามารถของ T-Rex ตัวนี้ครับทุกๆสิบห้านาทีจะสุ่มกินสถานะจากผลไม้ในสวนของเรามาทั้งหมดหนึ่งสถานะครับหลังจากนั้นสถานะนั้นก็จะหายไปจากผลไม้ที่มันกินแต่มันจะแพร่กระจายสถานะนั้นไปใส่ผลไม้ทั้งหมดสี่ผลเลยนะครับเรียกได้ว่าเสียไปหนึ่งแต่ได้กลับคืนมาสี่โอ้โห เกินกว่าคำว่าคุ้มครับคุณผู้ชมส่วนเจ้า Spino ตัวนี้นะครับความสามารถจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับทุกๆสิบเก้านาทีก็จะกินสถานะแบบสุ่มจากผลไม้ของเรามาทั้งหมดสามสถานะครับแล้วก็จะแพร่กระจายสถานะนั้นไปยังผลไม้แบบสุ่มหนึ่งผลในสวนครับและจะแพร่กระจายให้กับผลไม้ที่เราล็อกไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมไม่มีตัวไหนที่มันดีกว่ากันนะครับคุณผู้ชม ความสามารถเขาไม่ได้เหมือนกันเนาะเขามีความแตกต่างกันอยู่อยู่ที่ว่าความต้องการของเราเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมตัดสินใจได้ได้ง่ายกว่าเดิมเนาะว่าจะเลือกใช้ T-Rex หรือว่า Spino ดีเราสามารถ control buff ได้เนาะแต่ว่าเจ้า T-Rex เราจะไม่สามารถควบคุมได้เนาะแล้วถ้าเรามีงบพอซื้อแค่หนึ่งตัวเราจะเลือกซื้ออะไรดีเจ้า T-Rex จะเหมาะสำหรับคนที่ทำผลใหญ่เยอะๆในสวนครับแต่ว่ามี buff แอดมินหรือว่า buff rare น้อยครับยกตัวอย่างเช่นแครอทอันนี้ของผมครับติด buff แอดมินคือ galactic ที่หายากๆนะครับแล้วอื่นๆไม่มีเลย buff galactic เนี่ยมีแค่อันเดียวในสวนนะครับผมก็จะเลือกใช้เจ้า T-Rex เพราะว่าเจ้า T-Rex กิน buff ตัวนี้มาครับถึงตัวนี้จะหายไปแต่เขาแพร่กระจายไปทั้งหมดสามสถานะเลยนะคุณผู้ชมดังนั้นเราจะเสียไปหนึ่งแต่เราได้กลับมาสามเจ้า T-Rex ก็จะดีในส่วนนี้แต่ถ้าเป็นเจ้า Spino ถ้าเรามี galactic เยอะๆในสวนละสมมติเราปลูกไว้เนี่ยแครอทเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมี ห้าหก อันละเราติด galactic ทั้งหมด ห้าหก อันเลยเราก็จะใช้เจ้า Spino ครับเพราะว่าถ้าส่วนใครที่มีต้นไม้เยอะเหมือนผมเนี่ยเจ้า Spino ก็จะสามารถควบคุม buff ตัวนี้ให้ไปใส่เจ้า Bone Blossom อย่างที่เราต้องการได้เลยครับแค่เรากดล็อกเจ้า bone ไว้อันเดียวอันอื่นเราก็ปลดล็อกให้หมดเลยเจ้า Spino ก็จะไปกินมาแล้วก็จะมาคาบใส่ตัวนี้เลยเออคุณผู้ชมเห็นนี่ปะ ผมอดหลับอดนอนมาสามวันสามคืนเพื่ออัปเดตในวันนี้คลิปนี้ผมก็น่าจะลงวันเสาร์นี่แหละแล้วเจอกันครับสองร้อยห้าสิบสองกิโลใครที่อยากให้ผมสอนทำก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจกันเนาะเผื่อว่าใครจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกรอบแล้วกันก็คือเจ้า T-Rex ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำผลใหญ่เยอะๆแล้วมี buff น้อยครับส่วนเจ้า Spino ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มี buff เยอะๆแต่ว่ามีผลไม้น้อยหรือถ้าใครที่มีงบถึงทั้งสองตัวผมแนะนำให้ซื้อมาทั้งสองตัวเลยนะใช้เจ้า T-Rex กระจาย buff หายากๆให้เยอะๆก่อนแล้วก็ใช้เจ้า Spino วางลงไปเพื่อที่จะควบคุม buff ไปใส่ผลไม้ที่เราต้องการได้มันจะง่ายมากๆเลยครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนลาเราจะมาเปิดไข่กันก่อนขอวางเจ้า ลูกกระจอกเทพลงไปก่อนแล้วกันทั้งหมดแปดตัวเลยมา แปดตัวอ้าวยังไม่ครบหายไปไหนอีกตัวนึงอ๋ออยู่นี่ โอเค ขอเวลห้าสิบขึ้นไป จะเอาไปใส่เครื่อง โอ้ มันมี spoil อะดิ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า นี่ Spino เรานี่ อันนี้เวลยี่สิบอะ spoil ไม่เป็นไรหรอก มันก็ไอ้นี่ ไปไข่ mythic ทั่วไป ยี่สิบหกเท่าไหร่ โอ้สี่สิบ ไม่นะ ไม่ถึงห้าสิบสักตัว เฮ้ย มาละ ตัวแรกห้าสิบแปด ขอตัวยักษ์บ้างได้ปะ ตัวยักษ์หน่อย เอากระเป๋าเต็ม เดี๋ยวเอาไปใส่เครื่องก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ไป เอ้ย นี่เสร็จพอดีเลย เอากระเป๋าเต็มนี่ว่า ขอขายก่อนละกัน ขายไปเลย ตัวเนี้ย โอเค เรารับมาก่อน เป็น ฟอร์เซนหนูติดน้ำแข็ง โอ้โห เราเก็บไว้ยัดไข่แล้วกัน ไปกระลอก ลาก่อน ปึ๊บ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ